เก็บคำว่ารักไว้เพียงแค่นี้แล้วกัน ฉันไม่ได้หวังจะเป็นคนนั้นของเธอ
นี่นะต้องโดนอย่างนี้ จากพี่สอนมวยใช่ไหม นี่นี่นี่
โห เล่นเอาของไปหมดอย่างเงี้ยฉันก็เดี้ยงดิวะ
อ้าวน้อง แบบเนี้ยมันอยู่ที่ความเก่านะ
คนเราเนี่ยมันไม่ชนะเสมอไปหรอกยะ
เอออู ไม่แน่นะ บางที
เฮ้ย ไม่ได้นะนี่อย่าบอกนะว่าพรุ่งนี้ไม่ว่างออนอะ
เฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้น ฟังก่อนดิ น้ำขิงจะบอกว่าไม่แน่ เราอาจจะเจอกันเร็วกว่านี้นะ แบบเจอกันเป็นๆน่ะ ไม่ใช่เจอกันในคอมแบบนี้
เฮ้ย ถ้าน้ำขิงได้มาจริงๆนะเราจะพาน้ำขิงไปเจอหนุ่มหล่อข้างออฟฟิศเรา แล้วเราก็จะพาน้ำขิงตะเวนกินรอบเมืองเลย
งั้นก็เลือกร้านรอได้เลย บาย
อะไรยะ กรีดลั่นบ้าน
น้ำขิงได้รับจดหมายนัดสัมภาษณ์งาน จากบริษัทฟ้าวทานคุณ ที่กรุงเทพค่ะ
อะไรนะ กรุงเทพ
อ้าวอ้าวอ้าวไหนบอกว่าจะสานต่อร้านเสื้อของพ่อไงลูก
น้ำขิงไม่เคยบอกงั้นเลยนะพ่อ น้ำขิงไม่ได้อยากเป็นช่างตัดเสื้อ น้ำขิงอยากเป็นนักบัญชี ไม่งั้นน้ำขิงจะเรียนบัญชีมาทำไมเล่า
ก็มาทำบัญชีร้านเราไง แล้วแกนะบวกเลขผิดผิดถูกถูกอะถ้าเกิดไปรับผิดชอบบัญชีบริษัทใหญ่ๆถ้าเกิดทำผิดพลาดขึ้นมานะเขาจะลำบากนะลูก
ก็ของอย่างนี้มันก็ต้องค่อยๆสะสมประสบการณ์กันไปไม่ใช่เหรอคะน้องหลิวนะ
ใช่ค่ะอาโจ๊ก อย่างน้อยก็ให้น้ำขิงได้ลองทำก่อนนะคะ
ทำอย่างกับจะได้งาน นี่เขาแค่เรียกสัมภาษณ์ พอเขาได้คุยกับเธอแล้วเนี่ยนะ รู้ว่าเธอโก๊ะกังแบบนี้เขาก็ไม่จ้างหรอก
ถ้าอย่างนั้น ก็ให้น้ำขิงไปลองสัมภาษณ์ดูก่อนก็ได้นี่คะ นะพ่อนะ นะพ่อนะ
นี่แกเป็นลูกคนเดียวนะแล้วแถมเป็นผู้หญิงอ่ะคิดเหรอว่าฉันจะปล่อยให้แกไปอยู่ไกลๆคนเดียวอย่างนั้นได้ยังไง
ถ้ากลัวแต่น้ำขิงจะตาย ชีวิตนี้น้ำขิงก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วล่ะค่ะ
นี่ แล้วแกเคยคิดมั่งไหม ว่าแกมีเลือดไม่เหมือนคนอื่น แล้วถ้าเกิดแกไปเป็นอะไรไปพ่อกับแม่จะเสียใจขนาดไหนอะ
แล้วถ้าให้น้ำขิงอยู่เฉยๆแบบนี้ น้ำขิงจะมีค่าอะไรล่ะคะ ถึงน้ำขิงจะเป็นผู้หญิง แต่น้ำขิงก็อยากทำอะไรเพื่อแม่เพื่อพ่อ อยากทำอะไรเพื่อปู่ด้วย ทำไมพ่อกับแม่ถึงไม่เข้าใจน้ำขิงเลยอะ
ทุกคน หยุดพูดเรื่องนี้กันได้แล้ว ฉันตัดสินใจแล้ว ถ้าใคร ไม่ให้น้ำขิงไป ก็ไม่ต้องมาพูดกับฉัน
ปู่ ขอบคุณค่ะปู่ มีปู่คนเดียวเท่านั้นที่เข้าใจน้ำขิง ฮัลโหลอู น้ำขิงถึงกรุงเทพแล้วนะ ตอนนี้อยู่ที่ท่ารถ ไงต่อ แท็กซี่ บอกว่าไปตึกฟ้าประทานคุณเลยใช่ไหม อ่ะ โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันนะ
ตัวจริงตัวเล็กขนาดนี้เลยเหรอ
<laughs> นี่ดีใจจังได้เจอตัวจริงสักทีเจอกันแต่ในเกมมันไม่ฟินเลยเนาะ
ได้เจอกันสักทีเนาะ นี่น้ำขิงสัมภาษณ์งานให้ผ่านนะจะได้มาทำงานใกล้ๆกัน
ว่าแต่อู๋มีอะไรแนะนำน้ำขิงไหมก่อนที่น้ำขิงจะเข้าไปสัมภาษณ์เนี่ย
อ๋อ รอแป๊บนึงนะ นี่ ไม่ต้องพูดเยอะนะเจ็บคอ
ใครอะ
เอ้า ก็ที่เคยบอกไงเขาอะเป็นผู้ช่วยท่านประธานที่ฟ้าประทานคุณ
อ๋อ
ถ้าน้ำขิงสัมภาษณ์งานผ่านน้ำขิงก็จะได้เจอกับเขา เป็นไง หน้าตาดีมีดีกรีจบโทถึงเมืองนอกเลยนะเว้ย
จบเมืองนอกเลยเหรอเนี่ย แสดงว่าที่นี่ต้องมีแต่คนเก่งๆแน่ๆเลย แล้วน้ำขิงจะผ่านไหมเนี่ย
เฮ้ยผ่านอยู่แล้วนะ มั่นใจ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่ออาทิตยาสุขกังวานไกลอายุ 23 ปีค่ะ ถึงดิฉันจะจบใหม่ แต่ก็มีประสบการณ์การฝึกงานบัญชีมาแล้วนะคะ
และที่เขียนมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นความจริงใช่ไหม
จริงแน่นอนค่ะ
งั้นก็ มาเริ่มงานอาทิตย์หน้าเลยแล้วกัน คือตอนนี้ทางแผนกบัญชีเนี่ยวุ่นวายมากเขากำลังเร่งปิดงบไตรมาสแรกกันอยู่ โอเคไหม มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ
ดีแล้ว
ป๊าป๊าดูนี่สิพี่ลิก้าสวยไหมคะ
ดูดีเลยแหละมาม้าแต่ป๊าป๊าว่าถ้าเปลี่ยนจากลิก้าเป็นมาม้าเนี่ยดูดีกว่านี้อีกนะ
อยากได้อะไรคะ
ได้เหรอ พูดได้เลยป่ะครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ลิก้านั่งเลยค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีครับ
ป้านวลคะวันหลังบอกพ่อครัวให้ใส่ผักน้อยๆหน่อยสิคะ พี่พายุต้องมานั่งเสียเวลาเขี่ยผักออกแบบเนี้ย ไม่ได้ทานพอดี
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จริงสิคะพี่พายุ พี่ลิก้าได้ขึ้นโปรโมทเป็นผู้บริหารแล้วนะนี่นานาก็จัดฉลองเล็กๆให้ เดี๋ยวรอน้องคลอดเมื่อไหร่น่าจะจัดให้ชุดใหญ่เลยนะคะ
โอ้ยไม่ต้องขนาดนั้นหรอกค่ะแค่ลิก้าได้มาทานข้าวด้วยแบบเนี้ย ลิก้าก็ดีใจมากแล้ว
ยินดีด้วยนะลิก้า
ขอบคุณค่ะ
มาค่ะ
ท่าน
ครับ
พี่พายุคะ แล้วคนที่จะมาให้เลือดนานาเตรียมพร้อมไว้เรียบร้อยแล้วเหรอคะ
ตอนนี้พี่รับคนที่มีเลือดกรุ๊ปเดียวกับนานาเข้ามาทำงานเพิ่มอีกคนหนึ่งละ มีคนสำรองให้เลือดนานาเอาไว้ วันคลอดก็ไม่น่าจะมีปัญหา
ดีค่ะ จะได้ไม่ต้องเป็นห่วง
งั้นพี่ลิก้าช่วยบอกพี่พายุให้นานาทีได้ไหมคะ ว่าเลิกห่วงนานาสักที ทุกวันเนี้ยทำอย่างกับนานาเป็นเด็ก5 ขวบ
อยากรู้ไหม ถ้านานาเป็นเด็ก5 ขวบ พี่จะทำอะไร กินเยอะๆเลย
นานานี่โชคดีจังเลยนะคะที่มีพี่ชายรักนานาขนาดนี้ รู้ไหมว่ามีผู้หญิงอีกกี่คน ที่อยากให้พี่พายุรักแบบนี้บ้าง
ฮัลโหล
นี่เป็นไงบ้างลูกสบายดีหรือเปล่ากินข้าวยังอ่ะ
เป็นไงดูนี่ ห้องน้ำขิง
อุ้ยเตียงก็ดีดีมากเลยได้ห้องใหญ่ราคาก็ไม่แพงด้วยดีแล้วลูก
นี่ลูกเวลาจะเข้าออกห้องอะนะต้องคอยระวังหน่อยนะ เพราะเราอยู่คนเดียวไอ้พวกโจรผู้ร้ายมันดักอยู่เราไม่รู้หรอก
ใช่
ค่ะน้ำขิงจะระวังตัวสุดๆไปเลยเนาะ
เอานี่พรุ่งนี้ทำงานแล้วสินะ
ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างอะ แต่น้ำขิงก็โชคดีแล้วแหละที่ได้ทำงานที่เนี่ยจริงๆนะปู่
สู้ๆนะ ปู่จะเป็นกำลังใจฮื้อเนอะ
แม่ก็เชียร์ด้วยนะ สู้
สู้ค่ะปู่ ปู่อย่าลืมกินยาด้วยนะ เดี๋ยวน้ำขิงจะโทรไปเช็ค
เออไม่ลืมหรอก
พักผ่อนพักผ่อน
bye bye ค่ะ
bye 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 โชคดีนะลูก
เดี๋ยวคุยกันใหม่ ฉันพร้อมที่จะเริ่มชีวิตที่นี่แล้ว
น้องเบาๆหน่อย
ขอโทษค่ะ
เก็บคำว่ารักไว้เพียงแค่นี้แล้วกันฉันไม่ได้หวังจะเป็นคนนั้นของ